ม่อน ม่อนจะไม่ยอมพูดอะไรกับเรา อยู่ทั้งวันอย่างนี้หรอ ม่อนก็รู้ว่าเราเป็นคนชัดเจนในเรื่องของความรู้สึกมากแค่ไหน เรารู้จักกันมานานแล้วนะม่อน มีอะไรก็พูดกันสิ ม่อนจะมาทำเป็น อื่นๆอย่างนี้กับยาไม่ได้นะ ปากบางพูดพร่ำไม่ยอมหยุด พร้อมดวงตาคู่งามจ้องมองเพื่อนรักตาเขม็ง ซึ่งตอนนี้ เอาแต่นั่งเงียบไม่ยอมพูดอะไรกับเธอเลยมาเป็นชั่วโมงชั่วโมงแล้ว ดุจคล้าย จะกลัวว่าดอกพิกุลจะร่วงลงก็ไม่ปาน เมื่อแย้มเอ่ยวลีออกมา หลังจากน้องสาวของเขาขอตัวออกไปทำหน้าที่ ด้วยเด็กที่ร้านโทรศัพท์ตามตั้งแต่เช้าแล้ว ดวงตาคู่คมตวัดค้อนมองคนที่นั่งตรงข้าม ฉาบฉาย แววเย็นเฉียบในหัวใจผ่านออกมาให้คนได้รับรู้ ในขณะที่ข้าวต้มตรงหน้าของทั้งคู่ ส่งกลิ่นหอมกระตุ้นน้ำย่อยในกระเพาะ ได้เป็นอย่างดี แต่ตอนนี้เขารู้ดีว่าคงเย็นชืดไม่เป็นสับปะรดเป็นแน่ เพราะเขาแทบไม่ตักขึ้นแตะริมฝีปากเลยด้วยม่านน้ำรู้ดีว่า ถึงแม้นจะมีกับข้าวเรอเลิศดุจราชาเสวย เขาก็ไม่อาจที่จะลิ้มรสได้เลยในขณะนี้ ด้วยหัวใจดวงแกร่งของเขากำลังดาดดิ้นในความรู้สึกตั้งแต่ภาพ บาดตาบาดใจเมื่อเช้ามืดที่เขาเห็นเพื่อนรักเดินออกมาจากห้องของน้องสาว เหตุนั้นเขาคิดว่าแค่เหตุบังเอิญแต่พฤติกรรม ที่เพื่อนรักกระทำกับน้องสาวของเขาเมื่อเช้านี้ สิ่งที่เขาได้เห็นทำให้หัวใจแกว่งไหว ขาดวิ่นเอาเลยก็อาจจะเป็นได้คำถามต่างๆประเดประดังเข้ามาในสมองให้ได้คิด สิ่งที่เขาคิดออกก็คือน้องของเขากับเพื่อนรักเป็นมากกว่าคนรู้จักกันแล้ว เขาไม่น่าเลยไม่น่าปล่อยให้แมวได้อยู่กับปลาย่าง ทั้งๆที่การมาในครั้งนี้เขายอมรับว่า คิดจะทำคะแนนกับเพื่อนรัก ให้หันมาสนใจเขาบ้างในอีกฐานะหนึ่งแต่เขาคิดผิด จากเหตุการณ์นี้เขารู้แล้วว่าคนที่ไม่ใช่ พยายามยังไงก็ไม่ใช่ แค่หายใจก็ยังผิดแล้ว ต่อให้เขาหยุดหายใจอยู่ต่อหน้าเธอคนนี้ เธอคนนี้ก็คงไม่ให้ใจเขาอยู่ดี ความปวดใจ น้อยใจ ประเดประดังเข้ามาในสมอง ทำให้หัวใจดวงแกร่ง เศร้าหม่น ดังกับแสงหิ่งห้อยที่ลิบหลี่อยู่แล้ว ดับแสงลง หืม ยา ไม่ต้องมาทำเป็นพูดเลยนะยา ม่านยอมรับว่าม่านไม่ชอบใจเลย ที่ยาทำอย่างนั้นกับน้องสาวของเรา เมื่อเช้านี้น่ะ ดูแล้วไม่ให้เกียรติน้องฟ้าเลย และในฐานะที่เราเป็นพี่ เราไม่อยากให้น้องสาวเป็นแค่ของเล่นของยาน่ะ ซึ่งเราก็รู้ดีว่า ยามีสาวๆในสต็อกมากมายสักแค่ไหน แต่ละคนที่ผ่านเข้ามา ยาออกควงไม่ถึงคนละอาทิตย์เลยเห็นจะได้มั้ง ไหนจะสาวๆ แอร์โฮสเตสในบริษัทของยาอีก ที่คอยแต่เฝ้าคอยให้ยาสานสัมพันธ์ด้วย เราไม่อยากให้น้องสาวเป็นแค่ตัวคั่นเวลาของใครน่ะ และใครคนนั้นก็คือยา ผู้ซึ่งไม่เคยขาด แม้แต่ในเรื่องใดๆ เลยตั้งแต่เรารู้จักกันมา น้ำเสียงทุ้มนุ่มลึก ที่ภัคยาเคยสัมผัสถึงความห่วงใยอาทรเสมอ แต่ตอนนี้กลับสะบัด กัดกด แสดงความไม่พอใจออกมาอย่างเปิดเผย โดยไม่คิดที่จะถนอมน้ำใจของเธอเลยแม้แต่น้อย ภัคยาเข้าใจดี เพื่อนก็คือเพื่อน ถึงแม้นเธอจะรับรู้ได้ดีว่าเพื่อนคนนี้พร้อมจะเปลี่ยนสถานะเสมอๆ เพียงแค่เธอเห็นพร้อมกับสถานะที่เขาต้องการจะเปลี่ยนนั้น ม่อน ม่อน มองยาอย่างนั้นเหรอ ที่ผ่านมาเราคิดว่าคนที่เข้าใจเรามากที่สุด นอกจากคุณพ่อคุณแม่แล้ว ก็มีม่อนนี่แหละ ที่เข้าใจยา เป็นคนที่ยาไว้ใจที่สุดในโลกใบใหญ่ใบนี้ แต่มาวันนี้ ยาไม่สบายใจเลย ที่ม่อนเอาแต่ปึงปังกับยาอยู่อย่างนี้น่ะ มีอะไรก็ต้องพูดต้องเคลียร์กันให้จบ เหมือนเมื่อครั้งก่อนที่เราทำกันเป็นประจำ และบรรดาสาวๆที่มาติดพันเรานะ ม่อนก็รู้ว่าเราชัดเจนมากมายสักแค่ไหนกับสาวๆเหล่านั้น ว่าแค่คบหาดูใจกัน ถ้าไม่ใช่ก็ต้องยอมรับและไกลห่างจากความสัมพันธ์นั้น ถึงแม้นว่าจะเป็นเราเองที่เลือกจะตัดความสัมพันธ์นั้นเสมอๆ ม่อนเองก็เข้าใจและรับรู้ทุกอย่างอยู่ไม่ใช่เหรอม่อน เพราะเมื่อเราเลือกที่จะคบหาดูใจกับใครแล้ว ม่อนก็จะเป็นคนแรกที่ได้รับรู้ก่อนใครเลย และสาวๆแอร์โฮสเตสในบริษัทของเราที่ม่อนอ้างถึง ทุกคนที่รู้สึกกับยาอย่างที่ม่อนรู้ พวกเธอเหล่านั้นก็รู้อยู่แล้วว่า เราจะไม่มีวันกินไก่วัดเป็นอันขาด เพราะมันทำให้เสียการปกครอง และนั่นมันก็คือกฎเหล็กของเรา และยาก็ปฏิบัติตามได้อย่างเคร่งครัด ไม่เคยมีเลยสักคนที่เราจะให้ก้าวผ่านคำว่าลูกน้องกับเจ้านายน่ะ ม่อนไม่น่าจะเอาสิ่งนั้นมาค้อนขอดเราเลยนะ ในสถานการณ์อย่างนี้ ดวงตาคู่งาม ฉาบฉาย แววแห่งการตัดพ้อเพื่อนรักออกไปอย่างเปิดเผย หัวใจดวงน้อยกระตุกวูบ เมื่อรับรู้ว่าเพื่อนรักของเธอไม่เข้าใจในเจตนาของเธอ หนำซ้ำยังเอาสิ่งนั้นมาพูดให้รู้สึก ดุจเหมือนมีคมมีดมากรีดลงกลางหัวใจสาว อืม ก็ใครจะไปรู้ล่ะ ม่อนกับยาไม่ได้ตัวติดกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี่ ไม่รู้ว่าจะดอดไปหาสาวไหนตอนไหน แต่เราก็ไม่ติดหรอกนะ ใบหน้าคมกัดฟันกรอด จนสันกรามขึ้นเป็นนูน แต่กรณีของฟ้า น้องสาวของเรา เรายอมรับว่าม่อนไม่พอใจสุดๆ ที่ยาทำเหมือนฟ้าเป็นแค่ของเล่นของยาน่ะ รู้จักกันเพียงไม่กี่วัน เล่นถึงเนื้อถึงตัวกันมากขนาดนั้น ยังกับภาพที่เราเห็นเมื่อเช้านี้ ระดับเสียงเข้ม ดูเหมือนจะไม่ยอมลดละ ลงแม้แต่น้อย เมื่อภาพที่เขาเห็นตำตาตำใจ กลับย้อนมาในห้วงคำนึงอีกครั้ง อืม ม่อนน่ะ เราพูดตอนไหน ว่าเราคบกับน้องฟ้า และคิดแค่ของเล่นน่ะ ซึ่งนั่นเราไม่เคยคิดกับใครเลยนะ ทุกๆความสัมพันธ์ ยาตรงไปตรงมามาก ดวงตาคู่งาม ซีดเผือด ด้วยความตกใจเมื่อรับรู้ความในใจของเพื่อนรัก และกรณีน้องฟ้า ยาก็แสดงออกอย่างเปิดเผยมากด้วย ที่จะสานต่อความสัมพันธ์กับน้องเขา และเราทั้งสองก็ตกลงกันว่าจะลองคบหาดูใจกัน เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา และยาก็ได้รับรู้หัวใจตัวเองแล้วว่า ความรู้สึกที่ยาตามหามาตลอดชีวิต มันกำลังจะสุกงอมอยู่กลางหัวใจยาแล้ว ยายอมรับว่าช่วงเวลาที่ยากับน้องฟ้ารู้จักกัน มันเร็วมาก จนยากที่ม่อนจะไว้ใจเรา เพราะจากประวัติที่ผ่านมาในเรื่องรักๆใคร่ๆ ของยาน่ะ ไม่ใครก็ใคร ที่ได้รับรู้ก็คงไม่ต่างจากม่อนหรอก ที่จะไม่ไว้ใจ แต่ยาขอโอกาสนะม่อน ยาขอโอกาส ให้ม่อนยอมให้เรากับน้องฟ้า คบหาดูใจกัน ยารู้ดีว่าน้องฟ้า อึดอัดเป็นอย่างมาก ไม่รู้จะอธิบายบอกม่อนยังไงดี ถึงแม้น เราจะยืนยัน ว่าขอให้บอกม่อนไปตรงๆตั้งแต่วันแรกที่ม่อนกลับมาถึงบ้านอีกครั้ง แต่น้องฟ้าก็ไม่กล้าและไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงดีน่ะ น้องฟ้ากลัวเป็นนักเป็นหนาว่าม่อนจะรับไม่ได้ และไม่อนุญาตให้เราทั้งสองคบหาดูใจกันน่ะ ยา คบหาดูใจกันยังไง ถึงขนาด ถึงเนื้อถึงตัวกันเร็วขนาดนั้นน่ะ ยอมรับว่าเราเป็นผู้ชายในยุคสมัยใหม่ แต่เรื่องนี้เราให้ความสำคัญมาก เราควรให้เกียรติผู้หญิงหรือคนรักของเราไม่ใช่หรือยา แต่ยา กลับไม่สงวนท่าทีเลย จากที่เราเห็น คิดว่ายาคง อยากจะกลืนน้องฟ้า น้องสาวของเราเข้าไปทั้งตัวเห็นจะได้มั้ง ถ้าไม่มีเราเป็นจระเข้ขวางคลองอยู่เมื่อเช้านี้น่ะ ดวงตาคู่คมตวัดค้อนวงใหญ่ส่งให้เพื่อนรักอย่างอดไม่ได้ อืม ม่อนน่ะ พูดอะไรก็ไม่รู้ ดูสิค้อนเราเอียงกับสาวๆ อย่านะ อย่าบอกนะว่า เพื่อนชายจะมากลายเป็นเพื่อนสาวน่ะ จากที่ตกใจเรื่องของเรากับน้องสาว พรานจะเปลี่ยนเทส ในเรื่องรสนิยมน่ะ เราว่าม่อนเป็นแมนนั่นแหละดีแล้ว ดูแข็งแกร่งและอบอุ่น เราชอบ อืม ไม่ต้องเลย ไม่ต้องมาทำเป็นปากหวาน ยาก็รู้ว่าเราคิดยังไงกับยา ถ้ายาชอบเราอย่างนั้นจริงๆ ตำแหน่งเพื่อนรัก ที่เราครองมานานหลายปี คงไม่อยู่กับเราหรอก แต่กับน้องฟ้า รู้จักกันยังไม่ถึงอาทิตย์เลย กลับยกตำแหน่ง คนกำลังคบหาดูใจให้ซะอย่างนั้น ยาว่าเราจะรู้สึกเจ็บใจมากแค่ไหน คิดดู ดวงหน้าคม บูทู่ เป็นประบู่ชนเขื่อนก็ไม่ปาน เมื่อเขารับรู้ได้ว่า แพ้ทางเพื่อนรักเข้าให้แล้ว <laughs> ม่อนจ๋า ม่อนคือเพื่อนที่ดีที่สุดของยาเลยนะ เราไม่เคยเลยที่จะคบหาดูใจกับใครได้สนิทได้เท่ากับม่อนมาก่อนเลย แม้นชีวิตของยาจะมีผู้คนผ่านเข้ามามากมายหลากหลาย แต่ม่อนคือคนเดียวที่ยาไว้ใจสุดๆ นอกจากครอบครัวแล้วน่ะ ม่อนคือเพื่อนที่ดีที่สุดของเราเลยนะ ในโลกใบนี้ถ้ายาไม่มีม่อนอยู่เคียงข้างแล้ว ยาก็ไม่รู้ว่าชีวิตของยาจะเคว้งคว้างมากมายสักแค่ไหน เพราะเมื่อเราคิดอะไรไม่ออก หาคำตอบอะไรไม่เจอ ม่อนมักจะเป็นคนแรกๆที่ยาคิดถึงและหวังพึ่ง ซึ่งม่อนก็ไม่เคยทำให้ยาผิดหวังเลย แม้แต่สักครั้ง ม่อนนะนะม่อน หายโกรธยาเถอะนะคะ กรณียากับน้องฟ้า ยาขอให้ม่อนเปิดโอกาสให้ยากับน้องฟ้าคบหาดูใจกันนะคะ ยาสัญญากับม่อนตรงนี้เลยนะว่า ยาจะดูแลและทนุถนอมความรู้สึกของน้องฟ้าเธอให้มากๆ จะทำให้น้องฟ้ารู้ว่าน้องฟ้าเป็นผู้หญิงที่โชคดีมากมายสักแค่ไหน ที่มียาผ่านเข้ามาในชีวิตนะคะ ดวงตาคู่งามกระพริบขึ้นลงปริบๆ หวังสื่อให้เพื่อนรักเห็นด้วยในความคิด เฮ้ย จะให้ม่อนพูดคำไหนได้อีกล่ะ แต่ม่อนยังไม่เปิดใจในเรื่องนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะยา เรารักน้องสาวมาก ถึงแม้ที่ผ่านมา เราจะไม่ค่อยได้แสดงความรู้สึกออกมาสักเท่าไหร่ แต่เราก็รู้ว่า ฟ้าคือคนที่เราอยากจะปกป้องและดูแลให้มากที่สุด เท่าที่เราวางแผนไว้ก็คือ เราอยากให้น้องปิดร้านขายยาของพ่อ ย้ายไปอยู่กับเราในเมืองกรุง และเข้าเรียนในสาขาที่น้องใฝ่ฝัน รวมถึงการทำอาชีพที่น้องทิ้งไปตั้งแต่เมื่อพ่อขอร้องให้มาทำร้านขายยาของพ่อน่ะ และนั่นมันก็เป็นจุดบอดของม่อนเอง จากที่เรายืนกระต่ายขาเดียวกับพ่อว่าจะไม่ยอมสานต่อความฝันของพ่อในเรื่องของการสืบต่อกิจการร้านขายยาแพทย์แผนไทยของพ่อ เพราะเราคิดว่าความฝันของใครก็ควรจะเป็นความฝันของคนคนนั้น และคนคนนั้นก็ต้องรับผิดชอบแบบเบ็ดเสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็มีความฝันของเราที่ต้องตามฝันเฉกเช่นเดียวกัน แต่การที่เราปฏิเสธพ่อไปในครั้งนั้น เราก็ไม่คิดว่าน้องฟ้าจะเป็นคนยอมรับสานต่อความฝันของพ่อเอาไว้ และดูเหมือนจะทำได้ดีมากๆด้วย จากที่เราประเมิน เพราะขณะนี้มีผู้ป่วยมารับบริการเพิ่มมากขึ้นกว่าเมื่อครั้งที่พ่อดูแลอีก ดูแล้วเราก็เหมือนคนเห็นแก่ตัวนะยา ยาก็รู้ว่าเราทุ่มเทมากมายสักแค่ไหน ในการที่จะตามฝันเพื่อเป็นนักบิน แต่เราก็ขอบคุณยามาก ในกรณีนี้ที่ได้ยื่นมือเข้ามาช่วยเรา ทำให้เราก้าวผ่านข้อจำกัดทุกๆอย่างที่ขัดขวางในเรื่องของการตามฝัน และทุนที่เราได้ กู้ยืมกับบริษัท เราใช้จนหมดแล้ว โดยที่บริษัทไม่คิดดอกเบี้ยเราเลย ถึงแม้นจะเป็นเงินก้อนโตมากๆก็ตาม ยังไงซะ ม่อนก็ขอบคุณมากๆ ที่จัดการให้เรานะ และตอนนี้เราก็กำลังมองหาบ้านสักหลัง ที่กำลังเงินของเราพอไหว เพื่อจะชวนให้น้องสาวไปอยู่ด้วยในเมืองกรุง เข้าไปตามหาความฝัน ให้เจอเสียที ไม่จำเป็นต้องมาทนดักดานอยู่ในเมืองเล็กๆนี้อีก ม่านน้ำแจกแจงความตั้งใจกับเพื่อนรักออกไป ในความฝันของเขา ที่คาดไว้ว่าเส้นทางนั้นเขาจะมีน้องรัก ได้ร่วมทางฝันนั้นอย่างแน่นอน อืม ม่อน ม่อนเก่งจังเลย ยาขอชื่นชมนะคะ การที่ยาตัดสินใจยื่นมือเข้าไปช่วยในเรื่องของการเงิน กับม่อนน่ะ เราประเมินแล้วว่า ม่อนเป็นผู้ชายที่หนักแน่น ชัดเจนในความรู้สึก และนั่นมันเป็นคุณสมบัติแรกๆของนักบินเลยนะคะม่อน เพราะคนที่จะมาเป็นกัปตันของเครื่องบินได้นั้น ต้องชัดเจน ตัดสินใจเด็ดขาด ไม่ว่าจะสถานการณ์ใดๆ เพราะคนเหล่านั้น ต้องเป็นคนตัดสินใจ ความเป็นความตายของลูกเรือ ทุกๆคนที่อยู่บนเครื่อง รวมถึงผู้โดยสารด้วย และม่อนก็มีคุณสมบัตินั้นเด่นมาก ถ้าเราในฐานะผู้บริหารมองไม่เห็นแล้ว คงจะยากที่เราจะสานต่อธุรกิจของครอบครัวได้จนถึงทุกวันนี้น่ะ ยาก็ขอบคุณม่อนมากๆนะในกรณีนี้ ที่ม่อนไว้ใจ ให้เรายื่นมือเข้าไปช่วยและยังทำงานอยู่กับสายการบินของเราตลอด เรารู้ว่าม่อน ถูกทาบทามติดต่อซื้อตัวให้ไปทำงานกับสายการบินอื่น ด้วยวงเงินที่สูงมากๆแต่ม่อน ก็ปฏิเสธและยังเลือกเลือกที่จะอยู่กับสายการบินของเราต่อไป ขอบคุณม่อนมากๆเลยนะ เฮ้ย ก็คนมันรักนี่ ม่อนหมายถึงว่าม่อนไว้ใจและรักเพื่อนคนนี้มาก ต่อให้มีค่าตอบแทนมากมายสักแค่ไหน แต่ถ้าเราทำงานโดยปราศจากหัวใจแล้ว ม่อนคิดว่า ช่วงเวลาที่มีค่าของม่อนคงไม่มีประโยชน์อะไร แต่ต่อนนี้ไป ม่อนคงต้องกลับมาทบทวนหัวใจตัวเอง อย่างจริงๆจังๆเสียที เป็นมดแดงแฝงพวงมะม่วงอยู่ตั้งนาน แต่พอสุกงอมหวานกลับร่วงหล่นไปอยู่ในมือ ของอีกคนซะงั้น พูดแล้วมันน่าเศร้าใจไหมละยา ดวงตาคู่คมหม่นแสงลงจนดูเศร้า เมื่อความรู้สึกที่สุดลึกได้ผุดผายขึ้นมาให้ได้คิดอีกครั้ง ม่อน อย่าคิดอะไรให้มากไปเลยนะ อย่างที่ยาเคยบอกม่อนนั่นแหละ ว่าเพื่อนก็คือเพื่อน และคำคำนั้น มันมีค่ามากกว่า ความสัมพันธ์ไหนๆในความรู้สึกของยานะ ม่อนจะยังเป็นคนคนนั้นของยาเสมอและตลอดไป เราขอลานะม่อน ถือว่าเพื่อนคนนี้ขอ ขอให้ยาได้มีโอกาสคบหาดูใจกับน้องฟ้า อย่ารู้ว่าน้องฟ้าอึดอัดใจมาก ที่จะพูดกับม่อนตรงๆ เพราะน้องเขา ทั้งกลัวและเกรงใจม่อนมากในเรื่องนี้ เห็นวีนเก่งๆโกรธง่ายหายยากอย่างนั้น แต่คนเดียวที่น้องฟ้าพร้อมจะให้อภัยเสมอ ก็คือม่อนนะ เพราะ น้องฟ้าบอกกับเราว่า น้องมีพี่ชายเพียงแค่คนคนเดียวที่อยู่ในโลกใบนี้ น้องฟ้า ยังแคร์ และรักม่อนมากๆด้วย นะนะนะ นะม่อน อนุญาตให้น้องฟ้าคบหาดูใจกับยานะคะ ถ้าม่อนอนุญาตอย่างที่ยาขอ คิดว่าน้องฟ้าคงมีความสุขสุดๆ ยาสัญญา ว่าจะถนอมความรู้สึกนี้ และความสัมพันธ์ให้ดีที่สุด ยาไม่รู้หรอกนะว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไง แต่ยารู้ว่า ยาตามหาหัวใจของตัวเองเจอแล้วละม่อน แม้มันจะเป็นเวลาที่สั้นมากๆก็ตาม อย่าคิดนะคะว่า ถ้าคนเราได้ค้นเจอหัวใจของเราแล้ว เราควรที่จะไขว่คว้าและมีความสุขกับความรู้สึกนั้น ไม่ว่าวันเวลามันจะสั้นหรือยาวสักแค่ไหน ภัคยารู้ดี และเธออยากให้เพื่อนรักของเธอ เห็นด้วยกับความคิดในข้อนี้เช่นกัน ว่ารักกับชอบมันต่างกันมาก ในความรู้สึกของภัคยา ถ้าคนเราได้ชอบใครแล้ว เราก็แค่อยากดูแลคนคนนั้นให้ดีที่สุด แต่ถ้าเราได้รักใครแล้ว เราจะอยากรักษาถนอมคนคนนั้น และอยากจะอยู่กับคนคนนั้นให้ได้นานที่สุด ถ้าเราอยากรู้ว่ารักหรือชอบ ก็แค่ให้เราเปิดรูปของเขาคนนั้นดูบ่อยๆ หรือนึกถึงคนที่เรากำลังรู้สึกดีๆ สุดท้ายแล้ว ทุกอย่างมันจะตอบโจทย์ในตัวของมันเอง และความรู้สึกนั้นมันกำลังตอบโจทย์ในหัวใจของเธอเฉกเช่นเดียวกัน สุดท้ายเธอก็ได้คิดว่าจะไม่แลกกับอะไรก็ตาม